สวัสดีครับ เดวิเนเจอร์บายลุงหนวด บ้านสวนลุงหนวดปะอาว วันนี้ ก็ คือจริงๆคลิปคลิปตัวเนี้ยทำไว้หลายหลายครั้งแล้วแล้วมีรายละเอียดลง คำอธิบายไป ก็ มาหลายรอบ แต่ว่ารอบนี้ขอเป็นรอบ ที่ยืนยันว่า กิจกรรมที่เราทำเกี่ยวกับการ เพาะเลี้ยงเห็ดปลวกแบบเลียนแบบธรรมชาติที่ลุงหนวดทำมาเนี่ยจริงๆวิธีการตั้งแต่ดั้งเดิมจนจนถึงปัจจุบันแม้กระทั่งเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติมอะไรมาก็แล้วแต่ วิธีการทำน้ำหมักจาวปลวกก็ยังเหมือนเดิม นะฮะก็ อุปกรณ์ หนึ่ง ถังที่สำหรับจะหมัก หมักจาวปลวก สองน้ำตาลทรายไม่ฟอกสี นะฮะ สาม สามที่จริงน่าจะเป็นหนึ่งนะสำคัญที่สุดก็คือจาวปลวก ในการหมักแต่ละครั้งในถังขนาดนี้หรือจะใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่นะฮะถ้าหากว่าเราเราต้องการจำนวนมากใช้ถังใหญ่กว่านี้ได้ เอาถังแบบมีฝาอย่างนี้แหละ แบบไม่ต้องล็อกไม่ต้องอะไรฮะเพราะแค่เราปิดไว้ก็อ่า จุลินทรีย์ตัวอื่นหรือว่าสิ่งที่ไม่ต้องการก็ราของราเขียวแล้วก็คงไม่เข้าแล้วเพราะว่าแค่นี้ก็ก็เป็นการป้องกัน สิ่งที่ไม่ต้องการ ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ นะหลักก็คือ จาวปลวก ไอ้นี่ต้องมีสิ่งที่ต้องมีและจำเป็นที่สุดในการทำน้ำหมักจาวปลวกก็ต้องมี จาวปลวก จาวปลวกมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง หนึ่งไอความเป็นชิ้นเป็นอันก็คือ เป็นการ สร้างรังของ ของปลวก เพื่อ เป็นช่องๆเป็นห้องๆเนี่ยไว้วางไข่ ที่ไปคาบไข่จาก นางพญา เอามาพักตัวอยู่นี่จนเกิดเป็นตัว อันนี้ก็ คือผลิตภัณฑ์ของปลวกโดยเฉพาะนี่คือปลวกเป็นผู้สร้าง แล้วจะมีความนุ่มความ เป็นมันนุ่มมากนะครับ อันนี้เขาย่อยมาเรียบร้อยแล้วเขา ก็ถ้าเปรียบเทียบกับชนิดอื่นก็คือเป็นรังผึ้งนั่นแหละที่ผึ้งเขาจะ ผลิตไอ้ขี้ผึ้งขึ้นมาสร้างรังเหมือนกันเลยกระบวนการของ อวงชีพของสัตว์ประเภทแมลงเนาะ ทีนี้ พอพอเขาสร้างจาวปลวกตัวเนี้ย เราจะสังเกตได้ตอนนี้เนี่ยมันจะเห็นเป็นตุ่มขาวๆนะ จะมีตุ่มขาวๆนี่คือนี่คือ คือเขาเรียกลูกเห็ด ลูกเห็ด มันเป็นเห็ดหลายอย่าง จะตีความว่าเป็นเห็ดโคนเห็ดปลวกอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่า ไอ้ความเหมาะสมของความชื้น ความเป็นตัวตนของจาวปลวก ก็คือที่ปลวกเขาสร้างสร้างขึ้นมาเพื่ออนุบาลลูกเขาเนี่ยมันมีความเหมาะสมกับเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์หลายชนิดหลายพันมาก เพราะมันมันจะมีความชื้นตลอดปี ปลวกเขาจะบริหารจัดการครับเขาสร้าง เขาสร้างโพรงสร้างจอมเขา เพื่อ ดำรงชีวิตของเขาก็เลยมีจุลินทรีย์ หลายชนิด ได้ได้ความเหมาะสมใน ในฤดูฝนที่มีความชื้นเขาจะ ออกไป จุลินทรีย์ก็จะออกไปทำงานของเขาเพราะมีความชื้นมีสภาพเหมาะสม เดี๋ยวถึงเวลาหน้าแล้งเดี๋ยวเดี๋ยวจะแล้งแล้วพอแล้งแล้วปั๊บความชื้นหมดจุลินทรีย์อยู่ไม่ได้เพราะขาดความชื้นเขาก็เลยจะหลบเข้าไปอยู่ ไปอาศัยพึ่งพาอยู่กับ จาวปลวกนี่แหละเพราะฉะนั้นจาวปลวกแต่ละ แต่ละแห่ง ก็จะมีจุลินทรีย์ที่อยู่ตามพื้นที่ ลงไปอยู่ไม่เหมือนกันเลย สัก สักชิ้นเดียวถ้าคุณไปเอามาอีกรังหนึ่ง อันนี้ถ้าไปส่องกล้องดูว่ามันมีอะไรมั่งนักวิทยาศาสตร์มาทำก็จะเห็นว่า จาวปลวกมีอย่างนี้แต่พอเอาอีกรังมา เขาก็จะเห็นว่าจาวปลวกมีจุลินทรีย์แบบนี้อีก มันไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นอยู่ที่ธรรมชาติที่ ท้องที่ นะฮะ อันนี้คือความชัดเจนให้เข้าใจเรื่องจาวปลวกแล้วทำไมมาทำน้ำหมักจาวปลวก ก็เพราะ เราเข้าใจเรารู้เรื่องว่า เห็ดปลวกจะเกิดจะเกิดได้ กับปลวกเท่านั้น นะเห็ดปลวกหรือเห็ดโคน ไม่เคยไปเกิด ที่ไม่มีรังปลวก เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับถุง ถุงถุงขี้เลื่อยที่ เอ่อพอเห็ดเศรษฐกิจมันก็กลายเป็นเนี้ย เดี๋ยวดอกเห็ด ดอกเห็ดโคนจะออกมาจากนี่เลยงอกจากนี่ไปเลยฮะจะงอกออกไปเลย นี่โคนเขาเนี่ย ทำไมเรียกเห็ดโคนก็โคนเขาต้องออกมาจากตรงนี้ แล้วรูปตัวกายภาพของเห็ด จะมีโคนยาวออกจากนี่ขึ้นไปจนไป ทำหมวกแหลมๆเนาะอ่าเห็ดเห็ดปลวกก็จะมีเขาจะสร้างคือสร้างหมวกเขาเพื่อแทงดิน คือระดับที่อยู่ใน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 จอมปลวกจริงๆเนี่ยไอ้ตรงนี้เสร็จแล้วก็จะมีดินหุ้มเนาะ แล้วก็ไปโพนขึ้นไปแล้วก็จะมี จาวหลายๆจาวเป็นเป็นห้อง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 เขาสร้างห้องเขานวัตกรรมของปลวก นี้เวลาเชื้อเชื้อเห็ดปลวกเนี่ย ในในพออุณหภูมิเหมาะสมความชื้นดีในหน้าฝนเนี่ย เชื้อเขาจะเดินตรงนี้จนขาวทั้งก้อนเลยนะก้อนนี้จะเป็นเปลี่ยนเป็นสีขาวเลย ถ้าในช่วงที่ เขาจะเปิดดอก เส้นใยของ เชื้อเห็ดปลวกก็จะเดินเส้นใยอยู่ตรงนี้จนเป็นสีขาวเลยแล้วก็ รวมเส้นใยรวมกันเสร็จปั๊บเขาก็จะ รวมกันเป็นดอกเห็ด แทงขึ้นไปแทงขึ้นไป จะแหลมเหมือนมีดนี่เลยครับ หมวกเขาไงปลายหมวกเขาจะแหลมเหมือนมีดเนี่ยเพื่อแทงดินขึ้นไป จังหวะที่เขารวมเชื้อดีๆแล้วแล้วก็ฝนไม่ตกดินมันแห้งมันแข็ง เห็ดพวกนี้ไม่ไม่ทะลุดินได้ไม่สามารถจะทะลุดินขึ้นไปได้ก็เป็นอาหารของปลวก นะครับเป็นอาหารของปลวกที่จะเขาก็จะกินเลยกินดอกเห็ดทั้งดอกเลยดอกตูมๆแหลมๆเนี่ยที่แทงดินขึ้นไปไม่ได้ก็เป็นอาหารของปลวก แล้วก็เขาจะคาบไปเลี้ยง นางพญา นางพญาก็มีหน้าที่ออกไข่ออกลูก ก็ ก็เป็นทีมงานที่เขาไปหาจัดการใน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 รังในรังของแมลงเขาจะอันนี้ถ้าอยากรู้จริงๆต้องไปศึกษาให้ครบกระบวนการเราจะดูวงวงชีวิตของปลวก โอเคนะฮะเข้าใจคร่าวๆแล้ว ความสำเร็จของ น้ำหมักจาวปลวก จาวปลวกต้องดีจาวปลวกที่ดีเนี่ย เราต้องไปหาจากธรรมชาติที่มีความเหมาะสมคือมี เป็นป่าดงที่สมบูรณ์ มันจะมีจุลินทรีย์ตัวดีเยอะ พอจุลินทรีย์ตัวดีเยอะเขาจะวิ่งเข้ามาแอบอยู่มาอาศัยพึ่งพาอยู่กับจาวปลวกตัวนี้เยอะ คือในในเนี้ยมันมีเชื้อเห็ดเยอะเลย คำว่าจุลินทรีย์จุลชีพจุลินทรีย์นี่ก็คือ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเป็นจุลมันเล็กมาก นะ จำนวนมากเขาจะมาอยู่รวมกัน อ้าวหลัก หลักตรงนี้ ลุงหนวดจะต้องบอกก่อนให้ชัดเจนนะ น้ำหมักจาวปลวกกับเชื้อเห็ดปลวกคนละเรื่องกันน้ำเชื้อเห็ดปลวกกับน้ำหมักจาวปลวกมันคนละเรื่องกันเลย วันนี้ที่เราทำเนี่ยคือจุดเริ่มต้น starter ด้วยแนวคิดว่า เราเอา ขยายจุลินทรีย์ สร้างน้ำหมักจาวปลวกเนี่ยเพื่อขยายจุลินทรีย์ไปกระตุ้น ให้รังปลวกขยายขึ้นเพิ่มปริมาณขึ้น มีความสมบูรณ์เพิ่มขึ้นนั่นคือวิธีคิดว่าทำไมใช้น้ำหมักจาวปลวกนะ อันนี้เราเราพูดถึงเรื่องน้ำหมักจาวปลวกวิธีทำน้ำหมักจาวปลวกก็ง่ายๆอย่างที่เคย สูตรเดิมไม่มีเปลี่ยนฮะไม่มีเปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นความสำเร็จที่ โอเคแล้วไงเราไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเอาเนี่ย เอามาแค่นี้พอนะอย่าให้เยอะ แค่นี้จะเอาถังใหญ่กว่านี้ก็ยังได้ นะ เพราะว่าเราแบ่งแบ่งเอามาใช้เพราะความจำเป็นคือจุลินทรีย์ที่เรามองรู้ไหมเนี่ยมีมีสัก ห้าล้านสิบล้านตัวละ กับจุลินทรีย์ที่เราต้องการ เพียงแค่นี้มีเป็น เป็นสิบล้านร้อยล้านตัวแหละเพราะว่าเรามองไม่เห็นเนี่ย นะ เราก็ได้จาวปลวกมาอย่างนี้ขอแบ่งมาเสร็จแล้วก็ เทใส่ถัง นี่คือ standard ตั้งแต่เริ่มต้นที่ลุงหนวดศึกษามันก็ยังเป็นอย่างนี้ นะ แล้วก็ ไม่ ไม่เอาข้าวนะของลุงหนวดไม่เอาข้าว ไม่รู้สูตรใครยังไงที่ใช้ข้าวใช้ข้าวคือแป้ง เพราะแป้งเนี่ยกระบวนการคลุกเนี่ยมันจะเหมาะสมเพราะว่า แบคทีเรียจะมากินแป้ง มันก็จะบูดไงเหม็นเปรี้ยวเหม็นเน่า ถ้าหากว่า แบคทีเรียมากินก่อนโดยที่จุลินทรีย์ยังไม่ทันทำงานแบคทีเรียเขาจะเก่งกว่าจุลินทรีย์คือคือ เอาคำว่าจุลินทรีย์ แบคทีเรียก็เป็นจุลินทรีย์เอาตีความง่ายๆว่าตัวที่ต้องการมัน มันทำงานทีหลังตัวที่ไม่ต้องการทำงานก่อนมันกินอาหารก่อนมันจะคุมพื้นที่ นะนี่ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี นะ ลุงหนวดจะไม่ใช้คำว่าน้ำตาลทรายแดงเพราะว่าพอน้ำตาลทรายแดงจะเป็นอีกชนิดหนึ่งพวกน้ำอ้อยน้ำตาลอ้อยอะไรเป็นสีแดงคนละอย่างอันนั้นจะหาซื้อยากกว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นร้านค้าในหมู่บ้านมันมีหมดนะเพราะมันจะมีน้ำตาลชนิดหนึ่งที่ ที่เป็นสีขาวจั๊วะเลย น้ำตาลทรายสีขาวกับน้ำตาลทรายสีตุ่นเอางี้ก็คือน้ำตาลทรายไม่ฟอกสี ตัวนี้จะใช้สามขีดครับสามขีดสามขีดไอ้ตัวตัวนี้ เป็นสิบส่วน ก็เอาสามส่วนเนาะ ก็สามขีดก็สามส่วนสามในสิบเพราะถุงนี้หนึ่งกิโล ใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับ ง่ายๆไม่ต้องไปบี้ไปบดไปคน อะไรทั้งสิ้น นะ หนึ่งมีจาวปลวกมีจุลินทรีย์สองน้ำตาลคืออาหารของจุลินทรีย์เพื่อให้ขยายเพิ่มขึ้นนะ สามก็ต้องให้ความชื้นความชื้นตัวนี้ ก็คือใส่น้ำนั่นแหละ น้ำควรเป็นน้ำฝน นะน้ำฝนจะดีที่สุดเพราะว่ามีมีค่า พี เอช เป็นกรด เห็ด จะชอบ พี เอช เป็นกรด คือต่ำกว่าห้าลงมาเป็นสี่เป็นสามเนี่ยคือมีความเป็นกรดน้ำฝนนี่จะมีมีความเป็นกรดนะครับ อ่าเอาใส่เข้าไป ถังนี้ลุงหนวดใส่รอบแรกเนี่ยรอบแรกใส่แค่เขาเรียกว่า ให้มันพอมีความชื้นเสมอผิวเนี่ย สักเอาสองขันไปเลยได้อยู่ นะ นี่แหละคือ กระบวนการที่จะสร้างน้ำหมักจาวปลวกทำแค่นี้เอง นะเสร็จแล้วปิดฝา ปิดฝาทิ้งไว้ วางในที่ร่มแบบนี้ตรงนี้ตรงนี้วางได้เลยคืออยู่ในร่มไม้อย่าให้ตากแดดจัด ตากแดดจัดจะมีความร้อนสูงไอ้จุลินทรีย์บางตัวจะตายเพราะมันสู้ความร้อนบางตัวก็จะตายกับความร้อนไม่สูงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราไม่ให้เขาได้รับความร้อนมาก ก็ตั้งอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะตั้งทิ้งไว้ที่นี่ในร่มไม้ สามวัน ไม่ต้องไปสนใจเขาไม่ต้องไปแอบดูเขามาปล่อยเขาไป สามวัน ครบสามวัน ค่อยมาเปิด เปิดและเติมน้ำฝนเข้าไป ให้ได้เกือบเต็มถังอ่ะ นะ แล้วก็น้ำตาลอีกสามขีดคนเลยทีนี้รอบสองนี่ เติมน้ำ เกือบเต็มถังคือของเก่าเนี่ยมันจะเห็นเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องไปสนใจมากก็ บางทีไอ้เชื้อเขาเรียกโปรโตซัวที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเชื้อเห็ด ส่วนใหญ่มันจะเป็นเห็ดปะการังนะมันมีหลายเห็ดอยู่ในนี้ อ่าเรามาเติมน้ำอีกสามวันปิดฝาไว้อย่างนี้สามวัน ปิดไว้สามวันเปิดมาครบสามวันปั๊บมาเติมน้ำให้ถึงปิ่มปิ่มขอบนี่เลย แล้วเติมน้ำตาลอีกสามขีด แล้วก็คน กวนให้เข้ากันนะแล้วก็ปิดฝาไว้อีก เอ่อสองวันใช้ได้ละตั้งแต่วันที่สองไปก็คุณจะใช้กิจกรรมก็ใช้ไปนี่เอาใช้ยังไง มันจะแตกต่างกันเรื่องไอ กระบวนการที่ทำเชื้อเห็ดหมักอ้าว ไอ้นี่คือเชื้อเห็ด นี่เราแยกส่วน ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหมักจาวปลวกไอ้นี่คือเชื้อเห็ดปลวก นะนี่คือเชื้อเห็ดปลวก เชื้อเห็ดปลวกที่เราทำไปแล้วนะ ไอ้นี่คือเรื่องของเชื้อไอ้นู่นคือน้ำหมักจาวปลวกมันแยกคนละส่วนกันเลยอย่าไปทำความเข้าใจ แบบรวมๆกันเพราะว่ากระบวนการเลี้ยงเชื้อแบบนี้ ถ้าเราเอาจาวปลวกมาใส่ด้วย มันอาจจะมีจุลินทรีย์บางตัวที่ไปทำลายกันหรือว่าไม่ส่งเสริมกัน ไอ้ตัวแปลกปลอมที่เข้าไปอยู่มันก็อาจจะทำลายเชื้อบางส่วนเพราะฉะนั้นเราแยกส่วนเรื่องทำเชื้อคือทำเชื้อ ทำน้ำหมักจาวปลวกคือทำน้ำหมักจาวปลวกแต่สุดท้ายตอนสุดท้ายของ กิจกรรมก็คือ อันนี้อันนี้ได้ครบห้าวันแล้วเราก็ จะมาทำการ ถ้าจะเอาไปราดเราเอาไปราดเราก็จะเอาถังมาถังหนึ่งเนาะ อ่า เราได้น้ำหมักจาวปลวกสัก ใส่เข้าไป สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเชื้ออีกสามสิบเปอร์เซ็นต์เข้ามาใส่ นอกนั้นเป็นน้ำ ให้เต็มถังนี่แล้วคุณก็ไปราดกับ เป้าหมายที่ต้องการคือต้องราดกับรังปลวกเท่านั้น นะรังปลวกที่ไม่มีเชื้อเราเอาเชื้อใส่ไปด้วยไง ถ้ารังปลวกเคยมีเชื้อไม่จำเป็นต้องไปเอาเชื้อเห็ดปลวกใส่อีก เอาแต่น้ำหมักจาวปลวกไปราด
คือน้ำหมักจาวปลวกนี่เป็นจะเป็นตัวกระตุ้น
กระตุ้นเชื้อ สร้างความสมบูรณ์ของรังปลวก สร้างความสมบูรณ์ เพิ่มขึ้นจากเดิมเพราะเขาเขามีรังอยู่แล้วเนี่ย เราเอาเอาจุลินทรีย์ไปราดปั๊บ เหมือนเป็นการกระตุ้นให้เขาสร้างจาวปลวกเพิ่มขึ้นมันก็เลยมีพื้นที่เกิดเห็ดเพิ่มขึ้น นะอันนี้หมายถึงว่า ในตำแหน่งที่มันเคยออกเห็ดปลวกอยู่แล้วเราไปเหมือนกับ ให้อาหารเพิ่ม ไปกระตุ้น
ก็คือจาวปลวกก็คืออาหารใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อันเนี้ยคือจุลินทรีย์เป็นตัวไปกระตุ้น
ค่ะ
นะ เคยเขาไปรังที่ดีอาหารก็คือคุณเอาใบไม้กิ่งไม้เล็กๆไปปูคุมไว้เรื่อยๆเขาจะมีอาหารดึงลงไปกิน นะ แล้ว วิธีไปราดน้ำหมักจาวปลวก ถ้าคุณมีเศษใบไม้กิ่งไม้ไปสุมก่อน สุมแล้วเอาน้ำหมักราดทับไปสุมมีสุมบนรังปลวกนะ แล้วก็น้ำหมักไปราดทับ น้ำหมักจาวปลวกจุลินทรีย์จาวปลวกไปราดทับ ปลวกเขาได้กลิ่นเขาจะขึ้นมา คาบทั้งไอจุลินทรีย์รวมกับกิ่งไม้แม่ทั้งอาหารเข้าไปมันก็เลยจะเกิด จาวปลวกเพิ่มขึ้นไปสร้างโพรงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกระจายออกไป จากที่เคยมีพื้นที่ออกอยู่สักประมาณหนึ่งตารางเมตรมันก็จะเป็นสองตารางเมตรสามตารางเมตรปริมาณเห็ดที่ได้จากเคยได้หนึ่งกิโลก็จะเป็นสองกิโลสามกิโล
อืม
นอกจากได้เพิ่มขึ้นแล้ว มันทำให้เกิดสองครั้งสามครั้งต่อรอบหนึ่งปี อ่าเพราะธรรมดาเนี่ยในธรรมชาติเนี่ย เขาสะสมอาหารไว้เนี่ยแล้วก็ เปิดดอกได้ปีละครั้งเดียว อาหารก็หมดละ แต่ถ้าเราเติมอาหารเติมน้ำหมักจาวปลวกเข้าไปเนี่ย ในปีเพิ่งเก็บไปได้สัก ไม่พอเดือนพอรอบจังหวะอากาศอุณหภูมิดี เขาก็จะเกิดดอกอีกเกิดซ้ำเป็นรอบที่สองรอบที่สาม โอเคนะครับอันนี้ผมผมย้ำให้เข้าใจว่า น้ำหมักจาวปลวกกับน้ำเชื้อเห็ดปลวกมันคนละเรื่องกัน นะน้ำหมักจาวปลวกเพื่อ เอ่อสร้างความสมบูรณ์ ให้กับรังปลวก เพิ่ม พื้นที่เพิ่มจำนวนครั้ง เกิดความสมบูรณ์ขึ้นมา สมบูรณ์มากขึ้น ปริมาณของปลวกดอกเห็ดอาจจะใหญ่ขึ้นนะหลายสิ่งหลายอย่างคือ ส่งเสริมพัฒนานี่แหละ เรียนรู้เรียนแบบเราทำแล้วส่งเสริมพัฒนาคือขั้นนี้ก็คือเติมเติมน้ำหมักจาวปลวกไปถ้ามีปลวกอยู่แล้ว เราก็ไม่เคยออกตรงนี้ไม่เคยออกเราก็ใส่สองอย่าง เอาเอาน้ำหมักจาวปลวกไปแล้วก็เพิ่มเชื้อเห็ดปลวกเข้าไปไปราดตรงที่ไม่เคยเกิดเห็ด แล้วเราจะประสบความสำเร็จ จากที่นี่เคยมีสองแปลงสามแปลงมันทำให้เกิดเป็นสี่สิบห้าสิบแปลงได้แล้ว นะคือทักษะพวกนี้ลุงหนวด คือ มันมันไม่เปลี่ยนไงเพราะตั้งแต่ต้นเนี่ยเราเข้าใจเป็นอย่างนี้เราเราทำตามความเข้าใจไม่ได้ทำทำแบบ ลองผิดลองถูก ลองผิดลองถูกส่วนหนึ่งแต่ว่ามันเป็นทักษะมาก่อนแล้ว มันวันนี้ก็ยังยืนยันใช้แบบนี้นะฮะทำน้ำหมักจาวปลวกทำแบบนี้ทำง่ายๆนะแล้ว ถ้าคุณมีแต่เชื้อไม่มีน้ำหมักจาวปลวกในการไปราด คือเท่ากับคุณทำงานแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณไปราด มีเชื้อด้วย แปลงนี้เคยเกิดเกิดเห็ดผมก็เคยเก็บแต่ไอเห็ดเอ่อ เห็ดปลวกเข้าดอ เราเอาเชื้อเห็ดปลวกใหญ่เข้าไปเขาจะพัฒนา อาจจะออกสองรอบรอบที่หนึ่งเห็ดเห็ดปลวกใหญ่ รอบที่สองมาเห็ดปลวกเข้าดออีกเห็ดปลวกน้อยอีกเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะเกื้อกูลเดินทางไปด้วยการลงมือทำด้วยวิธีคิด ครับฝากไว้นะครับว่า คนมีหลายคนพูดว่า ปกติมันก็ออกของมันเอ้า ถ้าออกปกติง่ายๆอย่างนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อกินก็ได้นี่ไงลุงหนวดไม่ได้ซื้อกินแล้วเห็ดปลวก ไอ้ความปกติกับไม่ปกติคือเรา เรียนรู้เรียนแบบส่งเสริมพัฒนาธรรมชาติอันนี้อันนี้เป็นทักษะที่ลุงหนวดเชื่อถือศรัทธามากๆธรรมชาติเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เราเกิดมาเนี่ย มีพ่อมีแม่ก็จริงแต่ก็เราเกิดมาโดยธรรมชาตินะเราไม่ได้ทำคลิปเกิดมาใช่ไหมไม่ได้ผสมเทียมแล้วเกิดมางั้นชีวิตเราก็คือธรรมชาติ เราจะมีความสุขกับ การดำรงชีวิต ก็โดยอิงแอบเรียนรู้เรียนแบบส่งเสริมพัฒนาธรรมชาติแล้วชีวิตเราจะเราจะดีขึ้น นะถ้าหากว่ามีอะไรสงสัยยังไงก็ ก็ ไปที่กลุ่มพ่อเลี้ยงเห็ดปลวกบ้านสวนลุงหนวดปะอาว ยังมีของลุงแสงเพจเด็กน้อยบ้านทุ่งบ้านสวนติดดาว เกษตรความสุขเนาะอันนี้ก็เป็น partner คือทีมงานที่เราเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็ ทำกิจกรรมร่วมกัน สอบถามเข้ามาได้ครับ สุดท้ายขออนุญาตฝาก ฝากเพจ บ้านสวนลุงหนวดปะอาวเนี่ยเราจะให้ความรู้นี้ไปเรื่อยๆคือเป็นกำลังใจให้เราเนาะ กดติดตามกด กระดิ่ง subscribe หน่อยนะครับเราจะได้ เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ